เต้นเต้นเต้นเร็วๆ ชมบรรยากาศวันเด็ก เดี๋ยวไปดูหน้าเวทีก่อน ไปชมหน้าเวทีปะ นี่แจกแตงโม แตงโม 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 โอ้ อะไรนี่คะ
จบไปแล้วนะครับชุดการแสดงนะครับ
อีหยังนี่อีหยังนี่ ขนมบ่
ป .4 ถึงป .6 โรงเรียนบ้านตาโขนะครับ
โอ้
ไอติมเลยนะครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์สองคนนี้หน่อยสองคนนี้
วันเด็กวันเด็กเข้าแถวเข้าแถวจ้าแถวขนมขนม
ผู้ชายนะครับสองคนนะครับที่
ขนมมาใหม่
ไปแล้วนะครับแนะนำชื่อเล่นหน่อยครับ ชื่ออะไรนะ น้องโบ้ แล้วอีกคนชื่ออะไรครับ น้องบี้ใช่ไหมครับน้องโบ้กับน้องบี้นะครับถามหน่อยครับว่าถ้าสมมติว่าอาชีพในฝันที่เราโตขึ้นเราจะทำอาชีพอะไรครับ น้องโบ้
เอาเข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อน
ก็
เอ้าเข้าไปลูกเข้าไป
น้องบี้นะครับ
แถวเด้อจะกินไอติมนะบาทเนี่ย
น้องเป็นหมอ หมอนี่เหมือนกันครับคนหนึ่งเป็นแพทย์คนหนึ่งเป็นหมอนะครับอยู่ที่ไหนครับอันนี้สองคนนี้เป็นพี่น้องกันไหม คนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้อง
เข้าแถวเข้าแถว
คนนี้เป็นพี่คนนี้เป็นน้องรุ่นพี่
ให้หน่อยนะจ๊ะ
เป็นพ่อแม่
ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนบ้านตาโข
แมนเดี๋ยวยายก่อน
ยายล่ะยายนี่ยายนี่ยายนี่ ยาย
ยายก่อน
เอายาย
ขอบคุณค่ะ
ยายไม่แถวก็ไม่ให้เหมือนกัน
องค์การบริหารส่วนตำบลทับทิมกลางนะครับท่านรามเรียนวัฒนพันธ์นะครับได้
อันนี้เป็นบรรยากาศ
ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลให้กับน้องๆที่ทำการแสดงชุดนี้นะครับแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆด้วยครับ
เออแถวนี่กินไอติม เห็นไหมนี่ให้ยายกันให้ยายก่อนเลย เออ
น้องๆ
บอกให้ยายก่อน
ขยับขึ้นมาข้างหน้าขยับขึ้นมาข้างหน้า
เข้าไปเข้าแถวไป โอ้อย่าไปหาเถอะให้เขาเดินเที่ยว เจ้าน่ะหาเอา ให้เขาไปกินอยู่บ้านน่ะเขาไม่สนใจหรอก เด็กๆมันไม่ชอบเท่าไหร่หรอกมันก็เลือกกินแต่ของที่เขาชอบนะ
ครับขอขอบคุณท่านรองนะครับแล้วก็
นี่เป็นลูกชิ้น
ทั้ง น้องๆนะครับที่ทำการแสดงนะครับให้ลงไปพักกันด้านล่างเวทีนะครับเชิญได้เลยนะครับ
ให้เด็กก่อนนะคะเด็กข้างหลังก่อน ยายไม่ให้
ก็คงจะปล่อยชุดการแสดงสุดท้าย
ผู้ใหญ่ก็ไม่เข้าแถวอีกต่างหาก
ไปร่วมสนุกที่บูธกิจกรรมแต่ละบูธกิจกรรมนะครับวันนี้มีมากมายนะครับอาหารเครื่องดื่มนะครับรวมถึง ของเล่นอะไรต่างๆนะครับเป็นชุดการแสดงที่ทุกคนน่าจะรอชมนะครับชุดการแสดงของ พี่ๆนะครับ
โอ้ยแถวยาวเลย
โรงเรียนบ้านตะเคียนดาวนะครับ
แถวยาวเลยนะเนี่ย
ชื่อชุดการแสดงนะครับ
เดี๋ยว ให้ยายไปก่อน ยายยังไม่ได้ <laughs> ยายยังไม่ได้เอามา <laughs> วันนี้วันยาย <laughs> วันเด็ก เดี๋ยวยายยังไม่ได้ยายก็เก็บไปเรื่อย ยายก็เดินกินไปเรื่อยนะ
แล้วคุณครูโรงเรียนท่านมีคนบ้างครับในปีนี้ครับ
อะไรมาอันเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ของโมหนึ่งค่ะ
ม.1เหรอ เปิดให้หน่อย จะเอาอีก ทำไมมีเยอะจัง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะนี่คุณนายแม่ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ไปเอาผลไม้เร็วไปเอาผลไม้ ไปเอาผลไม้เร็วๆ
เดี๋ยวเราเอาขนมมาให้พี่ก่อน
เดินไปชมดูหน้าเวทีนะคะ
พี่ลำไยขอขนมชุดหนึ่งครับพี่ลำไยครับขอขนมชุดหนึ่งครับ
เดินกินไอติมเนี่ย
พี่ไหนครับขอขนมชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้น้องๆได้มอบขนมให้กับน้องๆด้านหน้าเวทีก่อนทำการแสดงนะครับ
เป็นซุ้มการ
เรียนเชิญใครอยู่หน้าเวทีวันนี้มีขนมแจกให้นะครับโดยผู้แสดงจากชั้นมัธยมของเรานะครับ
จัดซุ้มนะคะ
น้องๆยังไม่ต้องจัดแถวเรามาแจกขนมกันก่อนนะครับเราล่อผู้ชมก่อนเราต้องมีคนชมเยอะๆเอาเลยฉีกแล้วแจกเลยครับห้ามโยนนะพี่ให้บอกกันเลย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะวันนี้วันเด็กแห่งชาติก็ขอให้เด็กๆมีความสุข นะคะ ขอให้เด็กๆพ่อแม่ผู้ปกครองก็มีความสุขนะคะวันนี้
ฉีกแล้วก็แจกคนละห่อคนละห่อนะ ใครอยู่หน้าเวทีได้ก่อนได้ก่อนได้ก่อน
ขององค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ
โดยผู้แสดงของเรานะครับเดี๋ยวจะถามแคปชั่นนะครับของผู้แสดงนะครับ
แจกใกล้จะหมดแล้ว
ไม่รู้
เอาไม่ช่วยเพื่อนเลยครับไม่ช่วยเพื่อนเลยให้เพื่อนแจกคนเดียวเลย
เขมรคืออะไรคะ
พอไหมพอกันไหมพอกันไหม
มีใครรู้บ้างไหมคะนกฮูกภาษาเขมรคืออะไรบ้างคืออะไรคะ
ตกลงเขาให้มาทำการแสดงหรือว่ามาเป็น
อ๋อถ้าผู้ปกครองก็ไม่รู้ค่ะผู้ปกครองคะนกฮูกภาษาเขมรคืออะไรคะ
รุ่นพี่ใจดีนะ
มีมมีมใช่ไหม
รับขนมแล้วก็ต้องนั่งดูนะครับการแสดงทางด้านหน้าเวทีนะเพราะว่า
รู้จักมีมไหมคะ คุณก็ไม่รู้จัก
พี่ๆเตรียมการแสดงนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับ
ลงมาไปค่ะ
ซุ้มการละเล่นแต่ละซุ้ม
มีม มีมนะคะ
เอาให้หมดครับเราเตรียมมา หลายถุงเราก็แจกให้หมดเลยนะครับ
มาชมหน้าเวที
เขาอยากได้ของลุงอยากได้ของหลวงพี่ ของลุงไม่อร่อยแล้วของหลวงพี่นะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับในส่วนของภาคีเครือข่ายนะครับ จาก
แล้วก็ไปรุ่นจีนเรา
สภ.
เดี๋ยวมีเกมให้เล่น
เปยใหญ่นะครับ สถานีตำรวจภูธรเปยใหญ่นะครับ
มีเกมให้เล่นเกมนี้ได้ถ่ายรูป
จาก ท่านพันตำรวจโทไพโรจน์นะครับพันนานะครับได้มอบทุน
ผ่านก็ได้ใครต้องการก๋วยเตี๋ยวนะ
การศึกษาสมทบนะครับ กับ
โอ้
วันเด็ก
ครับตัว
ตะเคียนรำปีนี้นะครับจำนวน 1,000 บาทนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านที่ได้มา
รุ่นชุดจีนเตรียมไว้ไปรุ่นชุดจีนเดี๋ยวจับนะครับ
ร่วมนะครับ มอบของรางวัลนะครับขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆในปีนี้นะครับ
ก่อน ไป
หมดหรือยังครับพร้อมแล้วนะครับ
อยู่ก่อนนะชุดจีน ได้คนเดียวไปตามเพื่อนมา
โอเคครับทีนี้เราจัดแถวได้เลยนะครับ เรียนเชิญผู้ชมทางด้านหน้าเวทีด้วยนะครับ
เราไปหามา
เต้นด้วยกันได้นะครับ ชุดการแสดงนี้ชื่อชุดอะไรนะครับ
โตนิดหนึ่งเพราะว่า
ฮัลโหลข้ามคลอง
พันโลข้ามคลองนะครับงั้นไม่รอช้านะครับ เราไปชมชุดการแสดงพันโลข้ามคลองกันเลยครับ
หมดแล้ว กินได้ละ โอ้มีอยู่กระติกกระติกกระติกบ้านใหม่มีอยู่ เขาบอกเอาไว้ให้พวก
พักก่อนพักก่อนครับพักก่อน